ชาวทั่วโลกสะเทือน เมื่อยกน้ำหนักไทยโชว์โหดคนเดียวคว้า สาม เหรียญแชมป์แบบเหนือความคาดหมาย เหตุการณ์ที่พลิกกระแสวงการยกน้ำหนักระดับโลกให้ต้องหันกลับมามองประเทศไทยอย่างไม่เชื่อสายตา ทำให้แฟนกีฬาต่างชาติพากันช็อกตั้งแต่โซเชียลฝั่งยุโรป อเมริกาไปจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่างพากันพูดถึงความแข็งแกร่งความนิ่งความเหนือชั้นของนักยกน้ำหนักไทยที่สามารถสร้างผลงานระดับตำนานได้เพียงลำพังราวกับกำลังดูหนังแอคชั่นที่ตัวเอกเพียงคนเดียวก็สามารถล้มศัตรูทั้งกองทัพได้อย่างไร้เทียมทาน เหตุการณ์นี้ไม่เพียงเป็นการชนะธรรมดา แต่เป็นการชนะที่สะท้านวงการกีฬาโลก ทำให้โค้ชต่างชาติสื่อระดับนานาชาติรวมถึงแฟนกีฬาจำนวนมหาศาลต้องออกมาวิเคราะห์ตั้งแต่เทคนิค ความพร้อมของร่างกายความดุดันในการยกแต่ละครั้งไปจนถึงสภาพจิตใจที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นแชมป์อย่างแท้จริง ตั้งแต่วินาทีที่เขาก้าวขึ้นเวที ทุกสายตาเหมือนถูกดึงดูดให้จับจ้องโดยอัตโนมัติ ความมั่นใจที่ปรากฏบนใบหน้าทั้งที่อยู่ท่ามกลางคู่แข่งระดับโลกหลายชาติสร้างบรรยากาศที่รู้ได้ทันทีว่าเขาไม่ใช่นักกีฬาไทยธรรมดา แต่เป็นนักกีฬาที่เตรียมตัวมาอย่างสมบูรณ์แบบ การยกครั้งแรกที่ปล่อยน้ำหนักขึ้นเหนือศีรษะอย่างมั่นคงทำให้เสียงเฮของแฟนไทยในสนามดังลั่น ขณะเดียวกันแฟนต่างชาติต่างพากันโพสต์ลงโซเชียลทันทีว่า ใครคือคนนี้ทำไมถึงโหดขนาดนี้ บางคนถึงกับกล่าวว่า นี่มันนักยกน้ำหนักหรือซูเปอร์ฮีโร่ของไทยกันแน่ เมื่อเข้าสู่ช่วงยกครั้งที่สองน้ำหนักที่เพิ่มสูงขึ้นจนหลายคนคิดว่าคงไม่สามารถยกได้ง่ายๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม เมื่อเขาสามารถยกขึ้นได้อย่างสวยงามราวกับยกแค่ครึ่งน้ำหนักจริง ผู้บรรยายต่างประเทศถึงกับอุทานออกมาว่า unbelievable Thailand is dominating the stage พร้อมเสียงปรบมือทั่วสนามที่ดังขึ้นโดยอัตโนมัติ แสดงถึงการยอมรับในความสามารถแบบไร้ข้อกังขา นักกีฬาหลายชาติยืนมองด้วยความตกตะลึงเพราะเห็นชัดว่าแรงและเทคนิคของเขาเหนือกว่าคู่แข่งอย่างชัดเจน ไม่ใช่โชคไม่ใช่ฟลุกแต่มาจากความแข็งแกร่งที่แท้จริง พอถึงช่วง Final Attempt หรือการยกครั้งสุดท้ายซึ่งเป็นจุดไคลแม็กซ์ที่ทุกคนรอคอย น้ำหนักสุดโหดที่แม้แต่นักยกระดับท็อปจากยุโรปยังต้องลังเล แต่เขาวางมือบนบาร์พร้อมสีหน้าเรียบเฉยราวกับน้ำหนักนี้เป็นเรื่องปกติ ความนิ่งนี้ทำให้คอมเมนต์ต่างชาติระเบิดขึ้นทันที หลายคนโพสต์ว่า if he lift this the world will remember his name forever และอีกหลายคนบอกว่า Thailand is coming for the world record เมื่อบาร์ถูกยกขึ้นจนสุดการล็อกท่าทำได้อย่างไม่น่าเชื่อ และกรรมการยกไฟขาวทั้ง สาม ด้านแฟนกีฬาในสนามต่างตะโกนชื่อประเทศไทยดังสนั่น บางคนถึงกับน้ำตาไหลด้วยความโล่งใจ ความดีใจและความภาคภูมิใจในความแข็งแกร่งของนักกีฬาไทยที่สร้างตำนานในเวทีระดับโลกอย่างแท้จริง นั่นเป็นวินาทีที่สื่อทุกสำนักต้องหันกล้องมาจับภาพเขาเพราะเป็นโมเมนต์ที่สะเทือนทั้งโลก สร้างกระแสไปทั่วทุกแพลตฟอร์มอย่างรวดเร็ว โซเชียลจากหลายประเทศทันทีที่เห็นไฮไลท์การยกครั้งนั้น ต่างพากันแชร์และคอมเมนต์อย่างรุนแรง หลายคนบอกว่า นี่คือการยกที่ดีที่สุดของปีนี้ ไทยกำลังกลายเป็นชาติยกน้ำหนักที่โลกต้องจับตา บางคนถึงกับกล่าวว่า ผมไม่เคยเห็นใครนิ่งขนาดนี้บนเวทีโลกมาก่อน และมีบางคนแซวแบบฮาๆว่า นักยกน้ำหนักไทยคนนี้กินอะไรตอนเช้า ทำไมถึงโหดขนาดนี้ สิ่งที่ทำให้หลายคอมเมนต์ต่างชาติประทับใจไม่ใช่แค่พลังที่เหนือชั้น แต่เป็นความสุภาพความอ่อนน้อมของเขาหลังได้รับเหรียญ เขาก้มศีรษะให้กรรมการขอบคุณคู่แข่งและหันมามอบหัวใจให้แฟนกีฬาไทยในสนาม เป็นภาพที่ทำให้แฟนต่างชาติหลงรักและยกย่องวัฒนธรรมไทยไปพร้อมกับความสามารถด้านกีฬา หลายคนโพสต์ว่า คนไทยไม่เพียงเก่งแต่ยังน่ารักมาก นี่แหละนักกีฬาที่โลกควรเอาเป็นแบบอย่าง เมื่อพิธีมอบเหรียญเริ่มขึ้นชื่อของเขาถูกประกาศ สาม ครั้งสำหรับ สาม เหรียญใหญ่ที่สุดขององค์การแข่งขัน เสียงปรบมือดังไม่หยุดจนพิธีจบ แม้คู่แข่งจากชาติแรงอย่างจีนเกาหลียุโรปหรืออเมริกาที่ก่อนแข่งมั่นใจในชัยชนะต้องยอมรับว่าครั้งนี้ไทยเหนือกว่าแบบไร้ข้อกังขา ความสำเร็จนี้ทำให้สื่อหลายประเทศออกบทวิเคราะห์ทันที เช่น ไทยกำลังเข้าสู่ยุคทองของยกน้ำหนัก ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่โชคแต่เป็นผลจากการซ้อมอย่างเข้มข้นที่สะสมมานาน และถ้ายกน้ำหนักเป็นสงครามไทยคือประเทศที่กำลังขึ้นมาเป็นมหาอำนาจ หลังการแข่งขันจบคอมเมนต์ต่างชาติผุดขึ้นมากมายจากหลายประเทศ เช่นจากเวียดนามมีคนบอกว่า ไทยพัฒนาเร็วมากพวกเขาไม่ได้มาเล่นๆ ชาวอินโดนีเซียคอมเมนต์ว่า ยอมรับเลยวันนี้ไทยเหนือกว่าแบบสุดๆ ชาวจีนบางคนแสดงความประทับใจว่า สไตล์การยกของไทยมีทั้งความสวยงามและพลังมากกว่าที่คิด ส่วนฝั่งยุโรปหลายคนแสดงความชื่นชมว่า นักกีฬาคนนี้คู่ควรกับเวทีระดับโลกทุกประการ และชาวอเมริกาก็กล่าวว่า ยกน้ำหนักไทยกำลังเปลี่ยนมาตรฐานใหม่ของวงการกีฬา เมื่อเห็นการตอบรับมหาศาลนี้ทำให้ภาพลักษณ์ของกีฬาไทยยกระดับอีกขั้น และส่งผลให้หลายคนเริ่มติดตามกีฬาไทยประเภทอื่นมากขึ้น เพราะเชื่อว่าประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงที่นักกีฬาหลายประเภทพัฒนาจนเริ่มท้าทายชาติมหาอำนาจแบบจริงจัง ความสำเร็จครั้งนี้ไม่เพียงสร้างชื่อเสียงให้เขาคนเดียว แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กไทย หลายคนเริ่มตั้งเป้าว่าอยากเป็นนักยกน้ำหนักที่เก่งแบบเขา หลายโรงเรียนประกาศจะเพิ่มการสนับสนุนด้านกีฬา และหลายสโมสรต้องการดึงโค้ชมืออาชีพเพื่อพัฒนาเยาวชนไทยให้ตามรอยความสำเร็จครั้งนี้ สื่อไทยเองต่างรายงานด้วยความภาคภูมิใจ ทั้งการวิเคราะห์เทคนิคการยกอย่างละเอียด การทำงานร่วมกันของทีมโค้ชการวางแผนทางจิตวิทยาก่อนลงแข่ง ไปจนถึงการฝึกซ้อมในค่ายที่เข้มงวดที่สุดจนทำให้เขาสามารถยกระดับการแสดงผลงานได้ในระดับที่โลกต้องยอมรับ ความสำเร็จนี้ยังทำให้หลายภาคส่วนในประเทศตระหนักว่าการสนับสนุนด้านกีฬาเป็นเรื่องสำคัญ และสามารถสร้างชื่อเสียงระดับโลกให้ประเทศได้อย่างแท้จริง เมื่อคอมเมนต์ต่างชาติจำนวนหลายหมื่นข้อความยังคงไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หลายประเทศเริ่มเรียกร้องให้มีการแข่งขันกระชับมิตรหรือแมตช์โชว์เทคนิคระหว่างนักยกน้ำหนักไทยกับนักกีฬาชื่อดังจากหลายประเทศ เพราะอยากเห็นการดวลที่ยิ่งใหญ่บนเวทีกีฬาระดับสูงสุด หลายช่อง YouTube กีฬาต่างประเทศยังทำวิดีโอยาววิเคราะห์การยกของเขาแบบเฟรมต่อเฟรม พร้อมสรุปว่านี่คือหนึ่งในการแสดงที่ดีที่สุดในรอบหลายปี ปรากฏการณ์นี้ทำให้ชื่อของเขากลายเป็นกระแสโลกในชั่วข้ามคืน คนที่ไม่เคยดูยกน้ำหนักมาก่อนยังต้องเข้ามาดูไฮไลท์ที่ถูกแชร์นับล้านครั้ง หลายคนบอกว่า ฉันไม่เคยสนใจกีฬานี้แต่พอเห็นไทยยกน้ำหนักคนนี้ฉันเริ่มตามดูแล้ว และนี่คือเหตุผลว่าทำไมกีฬาไทยถึงควรได้รับการสนับสนุนมากขึ้น ท้ายที่สุดเหตุการณ์นี้ไม่เพียงเป็นการคว้า สาม เหรียญแชมป์เท่านั้น แต่เป็นเรื่องราวที่ปลุกไฟในหัวใจแฟนกีฬาทั่วโลก เป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของยกน้ำหนักไทย เป็นแรงบันดาลใจระดับประเทศ และเป็นโมเมนต์ที่สื่อทั่วโลกต่างยืนยันตรงกันว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สะเทือนวงการกีฬาโลกอย่างแท้จริง และแน่นอนว่านี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นบทแรกของตำนานใหม่ที่กำลังจะถูกเขียนต่อด้วยความยิ่งใหญ่ของยกน้ำหนักไทยที่โลกต้องจับตามองต่อไปอย่างใกล้ชิด